อย่าเปิดฟังเรื่องนี้คนเดียว เพราะหลายคนบอกว่ามีบางอย่างตามออกไปด้วย แล้วคุณล่ะคะ กล้าเปิดดูจนจบไหม คอมเมนต์บอกเราด้วยว่า คุณรู้สึกยังไง หลังฟังเรื่องนี้จบ ถึงหอแล้ว มิลินลากเสียงยาว เมื่อรถจอดหน้าอาคารหอพักหญิง ของมหาลัย เธอเปิดประตูลงจากรถก่อนใครเพื่อน แล้วหันไปส่งยิ้มให้ภานุที่นั่งข้างคนขับ ขอบคุณที่มาส่งนะคะ ไม่เป็นไรครับ ภานุยิ้มบางๆ ดวงตาคม สบตาแนบนิ่ง ก่อนจะเดินอ้อมรถมาเปิดท้ายให้เอากระเป๋าลง ดาวเดินตามลงมาช่วย มิลินหันไปหัวเราะเบาๆ แล้วกระซิบกับดาวว่า เขินจะตายอยู่แล้ว มองตาแล้วใจเต้นตุบๆ เงียบไปเลย ลากกระเป๋าขึ้นไปได้แล้ว ดาวแกล้งตีไหล่เพื่อนเบาๆ ขณะที่กรกำลังยกกระเป๋าดาวลงจากรถ ก่อนจะยื่นให้เธอพร้อมรอยยิ้มเจ้าเสน่ห์ ให้พี่ถือขึ้นไปให้ไหม ไม่เป็นไรค่ะ เพราะนี่มันหอหญิง พี่เข้าไม่ได้ ดาวตอบเรียบๆ แต่แกมีสีละเรือยังห้ามไม่อยู่ ถ้าอย่างนั้น อืม ก็ถือว่าติดหนี้พี่ละกันนะ ก่อนพูดยิ้มยิ้ม แล้วเดินกลับไปที่รถ ทั้งสองพากันเดินขึ้นหอ มิลินกับดาวลากกระเป๋าขึ้นมาถึงห้อง หอพักหญิง ยังเงียบ เพราะนักศึกษายังกลับมาไม่ครบ กลับมาห้องตัวเองก็สบายใจเนอะ ดาวเอนตัวลงบนเตียง แต่ฉันคิดถึงบ้านพลอยที่อุตรดิตถ์ วิวดีอาหารอร่อยแล้วก็ มิลินยิ้มขี้เล่น แต่ยังดูน่ารักธรรมชาติ ไม่ถึงขั้นหวือหวา แล้วก็มีคนที่ทำให้ใจฉันเต้นอยู่บ่อยๆด้วย ดาวหัวเราะ <laughs> โอ้ยข้างรักมากคุณเพื่อน ยังข้างไม่พอนะ ขออีกสิบรอบได้ไหม มิลินหัวเราะลั่น พอหยิบหมอนขว้างใส่ดาว เปิดเทอมวันแรก เสียงปลุกจากมือถือดังขึ้น มิลินลุกจากเตียงงัวเงีย แต่แล้วก็ต้องรีบจัดแจงตัวเอง เพราะวันนี้คือวันเปิดเทอมวันแรกของปีสอง ทั้งสองเดินออกจากหอพัก มุ่งหน้าไปยังโรงอาหารของมหาลัย ซึ่งอยู่ไม่ไกลมากนัก คิดถึงข้าวมันไก่ในโรงอาหาร มิลินพูดพลางเดินเร็วๆ มีแต่เธอนั่นแหละที่ตื่นเต้นกับของกิน ดาวพูดติดตลก ทันทีที่มาถึงโรงอาหาร เสียงคึกคักจากนักศึกษาที่เริ่มทยอยกลับมาเติมเต็มบรรยากาศ มีกลุ่มเพื่อนจากคณะเดียวกันโบกมือเรียก หลังจากเรียนช่วงเช้าเสร็จ มิลินกับดาวออกจากตึกคณะกำลังจะเดินไปร้านไอศครีมหน้ามหาลัย ก็พบว่ากรกับภานุกำลังยืนรออยู่ นี่บังเอิญหรือจงใจคะเนี่ย ดาวหลีตามองกร แล้วถ้าพี่บอก จงใจล่ะ กรยิงมุกแบบไม่เขิน ภานุหันมาหามิลิน ไอติมไหม ขอช็อกโกแลตสองเลยค่ะ มิลินยิ้ม แววตาเป็นประกาย แต่ยังคงความซนแบบเด็กๆ ทั้งสี่คนนั่งกินไอศครีมด้วยกัน ปีนี้ลินวางแผนอะไรไว้บ้าง ภานุถามมิลิน ขณะส่งกระดาษทิชชู่ให้เธอเช็ดมุมปาก ตั้งใจเรียนไม่หลับในเวลาเรียน และกินของอร่อยทุกวันเลยค่ะ มิลินตอบด้วยรอยยิ้มที่กว้าง ภานุหัวเราะ <laughs> แผนดูเรียบง่าย แต่ถ้าทำได้จริงๆ พี่ขอชมเชยเลยนะ ขณะเดียวกัน ก่อนก็ส่งสายตากุ้มกิ่มให้กับดาว เย็นนี้ว่างไหม ก่อนถามตรงๆ ดาวนิ่งเป็นนิดๆ ก่อนพยักหน้าเบาๆ หลังเลิกเรียนเย็นวันนี้ ดาวกับกรนัดเจอกันที่ร้านอาหารเล็กๆ ไม่ไกลจากมหาลัย ทำไมพี่ถึงชอบหนู ดาวถามขณะรินน้ำให้ก่อน พี่ชอบความนิ่งของดาว พี่รู้สึกปลอดภัยเวลามองตาเรา คำตอบของกรทำดาวหน้าแดงอย่างเห็นได้ชัด อย่าเพิ่งคิดว่าจะหนีพี่ได้ล่ะ เขาพูดเสริมอย่างนุ่มนวล ตัดมาที่มิลินกับภานุกลับมาที่หอในหลังจากกินข้าวด้วยกัน ขอบคุณที่มาส่งนะคะ มิลินพูดเบาๆ แล้วถ้าพี่จะมารับไปทานข้าวทุกวันล่ะ ภานุถามเสียงนิ่ง มิลินชะงักก่อนจะหัวเราะ <laughs> ถ้าพี่ว่างจริงๆก็ได้ค่ะ ภานุโน้มตัวลงเล็กน้อย กระซิบใกล้หู พี่ว่างเพื่อลินเสมอ คืนนั้นมิลินเปิดโทรศัพท์ก็พบข้อความจากภานุ ฝันดีครับเจ้าตัวป่วน เธอยิ้มจนแก้มปิ ตัวป่วนตรงไหนเนี่ย ดาวที่นอนเตียงข้างๆ แอบชะโงกมามอง เอ๊ะ อะไรอีกล่ะมิลิน พี่นุส่งมาบอกฝันดีตัวป่วน อย่างฉันเขาก็ยังรักเนาะ มิลินพูดด้วยรอยยิ้มใสๆ ตัดมาที่เช้าวันใหม่ มิลินออกจากหอใน ด้วยหัวใจพองโต ข้างๆ มีดาวเพื่อนรักที่ไม่ห่างกัน เสียงไลน์ดังขึ้นอีกครั้ง เช้านี้หาอะไรทานด้วยนะครับ จากภานุ เธอตอบกลับไปทันที รอคนพาไปทานอยู่ค่ะ ก่อนจะเดินไปพร้อมกับรอยยิ้มแห่งการเริ่มต้น เป็นยังไงบ้างคะกับ อี พี นี้ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาด อี พี ต่อไปนะคะ และคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ จะมีความตื่นเต้นอะไรเกิดขึ้นระหว่างกลุ่มมิลิน เรามาฟังกันต่อยาวๆเลยนะคะกับ อี พี หน้าค่ะ